สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยธรรมะกันวันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่อง เราจะออกจากกองทุกข์ได้อย่างไร จากธรรมบรรยายของพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรกันครับผม
สวัสดีค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คือสกัดประเด็นสำคัญสำคัญนะครับว่าพุทธศาสนามองเรื่องทุกข์ แล้วก็ทางออกจากทุกข์เนี่ยว่ามีหลักการมีวิธีปฏิบัติยังไงบ้าง ที่เราพอจะจับต้องได้
ค่ะ ก็เราจะมาดูกันตั้งแต่เรื่องพื้นฐานที่คนคุ้นเคยอย่างเรื่องบุญ เรื่องกรรม การเวียนว่ายตายเกิด ไปจนถึงหัวใจสำคัญของการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นตามที่พระท่านสอนไว้เลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมครับ เรื่องบุญกับการเวียนว่ายตายเกิด ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสะสมบุญนำสุขมาให้ อันนี้คือไม่ใช่แค่ทำครั้งใหญ่ๆเลยครับ
อืม ใช่ค่ะ ตามที่พระท่านอธิบายนะคะ คือเน้นการสะสมทีละเล็กทีละน้อยเหมือนเราหยอดกระปุก หรือเหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆ เติมโอ่งให้เต็มค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โห ทุ่มทีเดียวหมดตัว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วเรื่องกรรมล่ะครับ ที่ว่าส่งผลต่อภพภูมิหลังความตายเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็เชื่อมโยงกันเลย คือกรรมหรือการกระทำทั้งดีและไม่ดีเนี่ยแหละ ที่เป็นตัวส่งเราไปเกิดในที่ต่างๆนะคะ ถ้าทำไม่ดี เช่นโกรธง่ายเจ้าโทสะก็อาจจะไปสู่นรก
ครับ
หรือถ้าโลภมากผิดศีลหรือว่าหลงยึดติดในทรัพย์สินบ้านช่องมากๆ ก็อาจไปเกิดเป็นเปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานได้ค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวนะครับ แล้วถ้าทำดีล่ะครับ
ถ้าทำดี เช่น รักษาศีลห้าให้มั่นคง อันนี้ก็เป็นเหตุให้ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกค่ะ หรือถ้าสูงขึ้นมาอีก เช่น ให้ทาน รักษาศีล ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ก็ส่งผลให้ไปเกิดในสวรรค์ เป็นเทวดา
ครับ
หรือถ้าฝึกจิตจนได้ฌานสมาบัติ ก็ไปเกิดในพรหมโลกได้ค่ะ
แต่มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ที่พระท่านบอกว่าต่อให้เกิดดีแค่ไหน เป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็ยังถือว่าเป็นทุกข์อยู่ดี อันนี้ทำไมล่ะครับ อยู่สวรรค์ก็น่าจะสบายแล้วนี่นา
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลยคือ ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิไหนนะคะ ตราบใดที่ยังมีการเกิดเนี่ย มันก็ยังหนีไม่พ้นสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ขันธ์ห้า
ใช่ค่ะ ซึ่งขันธ์ห้าเนี่ย ธรรมชาติของมันคือไม่เที่ยง ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แล้วก็ต้องเจอความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายที่เรียกว่าชาติทุกขา คือแค่เกิดมาเนี่ยก็เป็นทุกข์ในตัวมันเองแล้ว
อ๋อ คือแค่มีกายมีใจขึ้นมา มันก็มีทุกข์ติดมาด้วย ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีแค่ไหนก็ตาม
ถูกต้องค่ะ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์เหมือนกันนะคะ แต่เขาอาจจะขาดปัญญาที่จะหาทางออก แต่มนุษย์เรานี่แหละที่ท่านเรียกว่าอยู่ในสุคติภูมิ ที่แบบว่ามีโอกาสมีศักยภาพพอที่จะปฏิบัติเพื่อออกจากวงจรทุกข์นี้ได้จริงๆ
การจะออกจากวงจรได้ก็ต้องมีคนชี้ทาง ซึ่งโอ้โห การอุบัติของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี้ยากมากๆเลยนะครับ ท่านต้องบำเพ็ญบารมีแบบ นานมากๆ ใช่ไหมครับ
นานมากๆค่ะ หลายอสงไขยกับแสนกัปเลยทีเดียว เป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะ เพื่อที่จะตรัสรู้แล้วก็มาบอกทางเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม แล้วพอมีคำสอนแล้ว ขั้นแรก ของการเข้าถึงธรรมที่เรียกว่าพระโสดาบันนี่คือยังไงนะครับ ท่านเห็นอะไรหรือละอะไรได้
ค่ะ พระโสดาบันนี้ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากนะคะ ท่านจะละสังโยชน์คือกิเลสที่ผูกมัดเราไว้กับวัฏสงสารเนี่ยได้3อย่างแรก คือ 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ากายใจนี้เป็นตัวเราจริงๆ 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และ 3. ศีลพตปรามาสคือความเชื่อผิดๆในข้อปฏิบัติที่งมงาย
พอละ3อย่างนี้ได้ผลคืออะไรครับ
ผลก็คือท่านปิดประตูไปสู่อบายภูมิได้เลยค่ะ คือไม่ต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรก เปรตอสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานอีกแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ค่ะ แล้วก็จะกลับมาเกิดในภพภูมิที่ดี อย่างมนุษย์หรือเทวดา อีกไม่เกิน7ชาติเท่านั้น ท่านจะ เห็นโทษภัยของการเกิดชัดเจน ว่าแม้จะเกิดดีแค่ไหน มันก็เหมือนมันหลุมมูดหลุมคูดที่ยังต้องกลับมาเจอปัญหาเดิมๆอะค่ะ
เข้าใจครับ แล้วสำหรับคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยจะเดินตามทางนี้ได้ยังไงครับ ในธรรมบรรยายพูดถึงวิปัสสนากับอริยสัจสี่
ใช่ค่ะ อริยสัจสี่นี่คือแก่นเลย เป็นความจริงอันประเสริฐ4ประการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบนะคะ คือข้อแรก ทุกข์คือสภาวะที่เราต้องเจออยู่แล้วเนี่ยแหละค่ะ ขันธ์ห้า การเกิดแก่เจ็บตาย อันนี้ท่านบอกว่าหน้าที่ของเราคือควรกำหนดรู้ คือรู้มันตามจริง
รู้ทุกข์ตามจริง
ครับ ข้อ 2 สมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหา ความอยากต่างๆ อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากไม่เป็น อันนี้หน้าที่คือควรละค่ะ ต้องกำจัดเหตุ
ครับ ละตัณหา
ข้อ 3 นิโรธ คือความดับสนิทของทุกข์ ก็คือสภาวะนิพพาน อันนี้หน้าที่คือควรทำให้แจ้ง คือต้องเข้าถึงให้ได้ด้วยตัวเอง
ทำให้แจ้ง
และข้อ 4 มรรค คือหนทางหรือวิธีปฏิบัติเพื่อไปถึงความดับทุกข์ ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์8อย่าง อย่างสัมมาทิฏฐิสัมมาสติเป็นต้น อันนี้หน้าที่คือควรเจริญ คือต้องลงมือปฏิบัติค่ะ
ครับผม แล้วการเจริญวิปัสสนาที่พูดถึงล่ะครับ มันเข้ามาเกี่ยวตรงไหน
วิปัสสนานี่แหละค่ะ คือการลงมือปฏิบัติตามแนวทางของมรรค โดยเฉพาะการเจริญสติกับปัญญา เพื่อให้เห็นกายเห็นใจ หรือที่เรียกว่ารูปนามเนี่ยตามความเป็นจริง
ครับ
จุดสำคัญที่พระท่านเน้นคือ เราไม่ได้ไปพยายามดับตัวรูปตัวนาม หรือตัวทุกข์โดยตรงนะคะ แต่เราใช้สติปัญญาเข้าไปเห็นเหตุ คือตัณหาที่มันซ่อนอยู่ในใจเรา พอเราเห็นเหตุชัดเจน ปัญญามันก็จะเข้าไปคลาย เข้าไปละเหตุนั้นเอง ทุกข์มันก็ดับไปเพราะเหตุไม่มี
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือดับที่ต้นตอไม่ใช่ไปแก้ที่ปลายเหตุ ท่านมีตัวอย่างการปฏิบัติง่ายๆเรื่องยืนหนอด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ทำยังไงให้เห็นผลครับ
ค่ะ อันนั้นเป็นตัวอย่างการเจริญสติในอิริยาบถยืนนะคะ หลักการคือเวลาเรายืนอยู่ ก็แค่ให้มีสติรู้ รู้ว่ากายกำลังยืนอยู่ ตัวกายที่ยืนเนี่ยเป็นรูป
ครับ
แล้วก็ให้รู้จิตที่กำลังไปรู้กายนั้นด้วย ตัวจิตที่รู้เนี่ยแหละเป็นนาม
รู้ทั้งกายรู้ทั้งจิต
ใช่ค่ะ พอเราคอยสังเกตแบบนี้ไปเรื่อยๆ สบายๆนะคะ ไม่ต้องเพ่งจ้อง แค่รู้ตามที่เป็นจริง เราจะเริ่มเห็นเองว่า เอ๊ะ ทั้งกายที่ยืน ทั้งจิตที่รู้เนี่ย มันไม่ได้อยู่นิ่งๆเลยนะ มันมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไป เกิดเกิดดับดับตลอดเวลา
อืม
พอปัญญาเริ่มเห็นความจริง คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตนของกายของใจแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆเข้าเนี่ย ไอ้ความยึดมั่นผิดๆว่ามีตัวเราเป็นคนยืนอยู่เนี่ย มันจะค่อยๆคคลายออกไปเองค่ะ คือสักกายทิฏฐิมันจะค่อยๆถูกทำลายลง
โหชัดเจนเลยครับ มันคือการฝึกดูความจริงซ้ำๆจนปัญญามันเกิดเอง แล้วก็ไปละความเห็นผิดได้ เหมือนที่ท่านเปรียบเปรยเรื่องลูกศรเลยนะครับว่าให้ถูกยิงสิ่งสำคัญคือรีบถอนลูกศรออกก่อน ไม่ใช่มัวแต่ไปหาว่าใครยิงมาจากไหน
ใช่เลยค่ะ เป๊ะเลย การปฏิบัติก็เหมือนกัน คือลงมือถอนทุกข์ด้วยการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยแหละ ดีกว่าเราจะมัวแต่ไป ถกเถียงกันเรื่องรูปแบบ หรือว่าสำนักนั้นดี สำนักนี้ถูกอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม งั้นสรุปภาพรวมจากธรรมบรรยายนี้ก็คือ ทุกข์เนี่ยมันมาจากตัณหา ความยึดมั่นในตัวตน ในการเกิด แล้วทางที่จะออกจากวงจรนี้ได้จริง ๆ ก็คือ ต้องอาศัยการเจริญวิปัสสนา คือใช้สติกับปัญญาให้เห็นความจริงของกายใจตามหลักอริยสัจสี่
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญที่พระท่านพยายามจะสื่อเลยค่ะ
ครับ วันนี้เป็นการสนทนาที่ได้แง่คิดดีมากๆเลยครับ ผมขอปิดท้ายด้วยพุทธพจน์ที่พระท่านยกมานะครับ ตุมเหหิกิจจังอาตัปปัง อักขาตาโรตถาคตา ที่แปลว่า ความเพียรเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเอง พระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้บอกทาง ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับว่าไอการต้องพึ่งตัวเอง พากเพียรเองเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย ในชีวิตจริง ๆ ของเรา มันมีความหมายในทางปฏิบัติที่เราจะจับต้องได้ยังไงบ้าง น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ